ไหนมีอะไรบ้าง ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร มะเขือ มะเขืออ่อนๆเลยค่ะ
มะเขือ
มะเขือลูกอ่อนๆเลยค่ะไหมะพริก
มะพริก
โอ้ อันนี้มะพริก ไหนมะพริก โอ้ นี่ค่ะมะพริก มะพริกสดๆจากสวนเลยค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่
มะพริกสดๆเลยใช่ไหมคะ เอาถือเอาค่ะ ถือตรงไหน ถือตรงนี้
มื้อนี้ก็จะเป็นวันอังคารวันที่ 10 ธันวาเนาะจ้าก็จะเป็นวันหยุดเด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนก็เลยสิพาลูกสาวทั้งสองคนเนาะจ้าไปเล่นนำปู่กับย่าอยู่พะบาก็บ่ได้ไปซื่อๆเด้ได้ของไปฝากเพิ่นนำจ้าจะได้บักพริกกับบักเขือเนาะจ้าที่เฮาเก็บจากสวนเฮาเองก็จะพาลูกขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเนาะเพราะว่าจากบ้านเฮาไปบ้านย่ามันก็บ่ได้ไกลกันแรงปานใดระยะทางก็สิประมาณ
เฮา แต่ ก็ เฮา
2-3 โลนี่ล่ะจ้าพอแต่เฮาพากันมาฮอดเรือนปู่กับย่าแม่นบ่อีน้องนาขวัญเพิ่นก็ฟ้าวกระโดดลงรถแหมค่ะพี่น้องรถก็บ่ทันได้จอดดีซ้ำเพิ่นสิฟ้าวเอาบักพริกไปให้ปู่กับย่านั่นนะที่แรกน่ะปู่เลาก็ย่างมาหับในหลานอยู่ดอกเนาะแล้วทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าพุ่นเอาไปให้ย่าไปอีน้องนาขวัญเพิ่นก็ย่างถือถุงบักพริกนำหาย่าติล่ะบัดนี้เนาะ
ก็พี่ครูของฮะนี่
เออ
โอ้
อ้าวนี่บักเขือ
ทำไมสวยเถอะวะโอ้ มันเก่งวะเก่งวะ
เกี่ยมบ่อยู่ซ้ำ
อีแกมก็ใส่บุญโอ้ยแกก็ชมเนาะเพ่ง
คนมื้อกี้ที่อีน้องนาขวัญเอาบักพริกให้น่ะก็จะเป็นย่าของเฮาเองเนาะจ้าก็จะเป็นคนที่เลี้ยงเฮามาตั้งแต่น้อยๆเลยแล้วก็จะเป็นแม่ของพ่อเฮาเองนี่แหละจ้าหากแต่ว่าเฮาน่ะบ่ได้เอิ้นเลาว่าย่าเด้เฮาเอิ้นเลาว่าแม่ก็เพราะว่าเลาเลี้ยงเฮามาตั้งแต่น้อยๆเนาะก็ส่ำแม่คนหนึ่งนี่แหละจ้าส่วนปู่น่ะเฮาก็จะเอิ้นเลาว่าปู่เด้บ่ได้เอิ้นเลาว่าพ่อก็เพราะว่าแต่กี้น่ะย่าเลาพาเอิ้นเวลาย่าเลาบอกให้ไปเอาเงินในปู่หรือว่าไปเอาอิหยังในปู่จั่งซี้เลาก็สิชอบบอกเฮาว่าพู้นไปเอาในปู่พู้นไปพู้นไปกับปู่พู้นไปอิหยังประมาณนี้น่ะนะส่วนปู่น่ะเลาก็จะชอบว่าพู้นไปเอากับแม่มึงพู้นพู้นไปกับแม่มึงไปเฮาก็เลยติดปากเอิ้นย่าว่าแม่แล้วก็เอิ้นปู่ว่าปู่จั่งซี้นะพอแต่เฮากลับมาจากบ้านปู่กับย่าแล้วแม่นบ่เวลากะเที่ยงพอดีเฮาก็เลยขนน้ำมาให้งัวต่อเลยจ้าส่วนลูกสาวเฮาก็จะให้ท่าอยู่บ้านเนาะจ้าเพราะว่าอยู่ทุ่งน่ะมันก็แดดแรงเนาะก็เลยให้พี่เพิ่นน่ะเบิ่งน้องอยู่เรือนมื้อนี้เฮาก็จะขี่รถลงมาในงานนาเลยเนาะเพราะว่าปู่น่ะเลาซื้อท่อมาตั้งไว้ให้ตักน้ำใส่ไว้ให้งัวแต่ว่าก่อนที่สิขี่รถลงมาในงานนาได้นี่มันก็พากันยืนดักอยู่หน้าประตูเลยค่ะพี่น้องก็พากันหิวน้ำแรงคือใดบุเฮาก็เลยตักใส่คุให้กินก่อนพอแต่เฮาตักใส่คุให้กินเบิดซุโตแล้วแม่นบ่บัดทีนี้เฮาก็จะขี่รถลงไปในงานนาเลยน้ำในถังก็ยังบ่หลายดอกเนาะจ้าแต่ว่าเฮาก็จะมาตักออกให้มันเบิดเฮาก็จะมาตักออกใส่ถังปูนไว้เนาะจ้าเพื่อตัวใดกินบ่อิ่มก็สิได้มากินอีกจังซี้นะพอแต่เฮาตักน้ำออกจากถังหมดแล้วแม่นบ่ก่อนสิกลับบ้านเนาะเฮาก็แนมไปเห็นยอดผักกะเดาก็เลยคิดว่าสิเอาไปลวกกินกับป่นเบิ่งก่อนนะคือสิแซ่บผักกะเดากำลังแต่ออกดอกงามๆเลยค่ะพี่น้องแนมหาไม้สิแม่นเอาหม้องใดก็บ่มีเนาะเฮาก็เลยปีนขึ้นต้นมันเลยจ้าต้นมันก็สิบ่สูงแรงปานใดเนาะง่ามันก็หลายอยู่เฮาก็เลยปีนขึ้นได้แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ต้นสูงกว่านี้ก็คือสิบ่หาญขึ้นดอกคือย้านมันตกผักกะเดาที่มันบ่ขมน่ะอยู่สวนเฮาก็มีอยู่เด้สองต้นแต่ว่าปีนี้จั่งใดบุบ่ทันออกดอกอยู่แหมก็ตามที่เฮาแนมเบิ่งเบิดซุต้นเนาะก็สิมีต้นนี้ล่ะจ้าที่เป็นดอกก่อนหมู่ พอแต่ได้ผักกะเดาแล้วเฮาก็จะลงมาจากต้นเลยจ้า ตอนที่ปีนขึ้นไปทีแรกเนาะก็ใส่เกิบขึ้นไปพุ้นเด้ แต่พอไต่ง่ามันไปเรื่อยๆเนาะ มันก็บ่ถนัดติล่ะเนาะ ก็เลยถิ่มเกิบลงมาเลยค่ะพี่น้อง นี่เลยจ้า ผักกะเดาที่เฮาเก็บได้ยอดงามบักคัก พอแต่กลับมาแต่เอาน้ำให้งัวแล้วแม่นบ่ บัดทีนี้ลูกสาวคนใหญ่น่ะ เพิ่นก็ให้เฮาไปส่งอยู่โรงเรียน เพิ่นว่าครูนัดบ่ายโมงให้ไปซ้อม สิพาไปแข่งมื้ออื่นว่าซั่น เพิ่นก็ได้ไปแข่งละครสั้นนี่แหละ เห็นเพิ่นว่าอยู่ พอแต่กลับมาส่งพี่ก็เอาน้องนอนต่อเลยจ้า ถ้าบ่เอานอนก็บ่ได้เนาะ มื้อแลงสิหาเรื่อง